ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกินเมะแล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการกาจิอาคุตะโปรไฟล์รายการที่ผมนั้นจะมารวบรวมข้อมูลประวัติและความสามารถของตัวละครจากเรื่องกาจิอาคุตะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม และรู้จักกับตัวละครมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวละครในวันนี้นะฮะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีบทบาทสำคัญมากในเรื่อง และเป็นคนที่พบเจอรูโดที่โลกเบื้องล่างเป็นคนแรก อย่างเอ็นจินแล้วข้อมูลและเรื่องราวของเขานั้นจะมีอะไรบ้าง ก็ไปรับชมกันเลยฮะ น่าเสียดายนะครับที่คลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ แต่ผมเนี่ยมีระบบสมาชิกมาฝาก โดยสมาชิกช่องของผมนะครับสามารถรับชมคลิปใหม่ได้ก่อนใคร และเนื่องจากเรานะครับเป็นช่องหลากหลายแฟนดอม ผมเนี่ยจึงเปลี่ยนจากลูกตามาเป็นโลโก้ช่องผม ที่มันเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนทุกเดือน ที่สำคัญนะครับค่าสมัครถูกมากแค่เดือนละ 35 บาทเท่านั้น โอเค ขายเท่านี้พอ โดยคลิปนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะ เพื่อนำเสนอและยกตัวอย่างข้อมูล ฉะนั้นถ้าใครซีเรียสกับการโดนสปอยเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ โดยเอนจินนะครับมีอายุ 28 ปี ส่วนสูง 190 เซนติเมตร เกิดวันที่ 22 สิงหาคม ของที่ชอบนะครับก็คือบุหรี่ และคนที่ทุ่มเทต่อสู้กับอะไรบางอย่างอย่างสุดกำลัง ของที่ไม่ชอบนะครับก็คือฝน ผู้หญิงที่ทำตัวน่ารำคาญเหมือนเด็ก ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาไม่ชอบอย่างแรง โดยสเปคของเอนจินนะฮะก็คือผู้หญิงที่ดีที่ฉลาดกว่าตัวเองแถมยังเซ็กซี่ ใจกว้างและก็มีเมตตา แต่มันก็เข้าเขาอยู่คนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราจะกล่าวถึงตัวของเอนจินนะครับ มันก็ต้องพูดถึงนิสัยของเขาแหละ ที่เขาเนี่ยเป็นคนกวนๆทำตัวหล่อแหละ แบบดูไม่เอาอ่าวชอบออกไปเที่ยวเล่นดูเหมือนว่าไม่เอาการเอางาน ซึ่งมันก็ดูจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่เราเห็นเขาดูหล่อแหละแบบนี้นะครับ เวลาตอนที่เอนจินต้องเอาจริงเนี่ยเขาเนี่ยก็ตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้อย่างเฉียบขาด และมีความเป็นผู้นำมากๆ โดยตัวของเอนจินเนี่ยก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่โคตรจะแม่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของโบรนะครับที่เป็นนักเก็บกวาดเนี่ยก็เป็นคนบอกนะ ว่าเวลาตัวของเอนจินเนี่ยมีลางสังหรณ์ตัวเขานั้นก็มักจะถูกเสมอ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาคงไม่ไปเดินเล่นในเขตต้องห้าม ในวันที่รูโดตกลงมา หรือเขาจะไปเจอซังกะได้ในวันที่ท้อแท้ และช่วยมาจากความสิ้นหวังในเขายังจะไปเจอริโยนะครับที่เป็นนักฆ่าอยู่ แล้วทำให้เธอเนี่ยกลับใจมาเป็นนักเก็บกวาดได้อีก เรียกได้ว่าลางสังหรณ์ของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แม่นจริง ๆ และ skill การพูดให้กำลังใจหรือเปลี่ยนคนของเขาเนี่ยก็ยอดเยี่ยม แบบมันเป็นตัวของเอนจินเองนี่แหละ ที่ไปเจอทุกคนที่กำลังสิ้นหวังมา แล้วก็รับทุกคนนะครับเข้าทีมอาคุตะของเขา หลายคนก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทีมอาคุตะเนี่ยคือยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในนักเก็บกวาดเนี่ยมันก็จะมีแบ่งย่อยเป็นทีมๆไป โดยแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีการมาทำงานร่วมกันอยู่บ้าง ในตอนต้องทำภารกิจอะไรใหญ่ ๆ ซึ่งทีมทั้งหมดในนักเก็บกวาดนะครับก็จะประกอบไปด้วยทีมอาคุตะ ทีมอีเกอร์ ทีมโบร ทีมบิวตี้และทีมแดงเจอร์ซึ่งทีมบิวตี้และทีมแดงเจอร์นะครับเราเคยพบเห็นแค่ 2 คนนี้ และปิดท้ายนะครับด้วยทีมฟรอนต์ซึ่งเป็นของเซมิลที่ขึ้นตรงต่อบอสของนักเก็บกวาดโดยตรง รวมทั้งหมดเป็น 6 ทีมนะครับโดยทีมของเอนจินนั้นก็คือทีมอากุตะซึ่งก็จะมีเขานี่แหละเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งทีมนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็โผล่สมาชิกมาเยอะสุดเลย ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับเพราะว่าเฮียแกเนี่ยเก็บคนไปทั่วจริงๆ แถมนอกจากการเก็บคนมาเข้านักเก็บกวาดแล้วนะครับเอนจินเนี่ยก็ยังคอยอบรมสั่งสอน ให้แต่ละคนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคอยสอนรูโดนะครับเกี่ยวกับการเข้าใจตัวเอง คอยห้ามริโยไม่ให้ยิงใครตุย คอยชมซังกานะครับไม่ให้เขาเนี่ยต้องกลับไปท้อแท้อีก แถมนอกจากนั้นเนี่ยเขายังคอยดูการเติบโตของทุกๆ คน เรียกได้ว่าเป็นคนที่ใส่ใจ take care คนในทีมแบบดีมากๆ ถึงแม้ว่า 90% ของเขาเนี่ยจะคอยกวนตีนไปเรื่อยก็ตาม แบบเอะอะก็แซวบ้างแหละ จริงๆอ่ะเอนจินมาเป็นห่วง แต่แค่ไม่แสดงออกมาตรงๆ คือถ้าหาจังหวะได้นะเอนจินแบบต้องขอกวนตีนก่อนหนึ่ง ซึ่งเราเห็นเอนจินเป็นคนกวนๆแบบนี้นะครับ เวลาที่ควรจะสื่อสารเรื่องจริงจังเนี่ย ไอ้หมอนี่นะครับก็จะกวนตีนก่อนให้หายอยาก แล้วค่อยจะจริงจังอีกที สุดยอดกวนตีนไปสุดทางมากๆ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อมูลและนิสัยส่วนตัวของเอนจินครับที่เรารู้ในตอนนี้ งั้นเราไปที่ part ของประวัติและความสามารถกันเลย ซึ่งถึงจะบอกว่ามันจะเป็น part ของประวัติ แต่ประวัติของเอนจินเนี่ยแทบจะเท่ากับศูนย์เลยนะในตอนนี้ สิ่งที่เรารู้เพียงอย่างเดียวเกี่ยวกับอดีตของเขานะครับ นั่นก็คือเอนจินนั้นไม่ใช่ชื่อจริงของเขา แต่เป็นฉายาที่ผู้มีพระคุณในอดีตเนี่ยเป็นคนตั้งให้ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นภาษาเก่าที่หมายความว่าผู้เชื่อมโยงทุกคนเอนจินนะครับก็เลยได้ทำหน้าที่คอยเชื่อมโยง และคอยช่วยเหลือทุกคนอยู่ตลอด และตัวเขานั้นนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน ซึ่งชื่อจริง ๆ ของเขานะครับที่ควรจะเป็นความลับแต่นักขายข้อมูลอย่างคุโระเนี่ยก็รู้ชื่อจริงของเขา และก็พยายามจะพูดด้วยนะ แต่เอนจินเนี่ยก็ห้ามไว้ทุกที แบบนี้เนี่ยน่าจะอายชื่อเก่าตัวเองแง่ๆคืออยากรู้แล้วอะซึ่งนอกจากที่เอนจินเนี่ยจะเป็นคนดีที่ทำเพื่อเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน โดยใช้ร่มให้เห็นได้อย่างโดดเด่น ตัวของเอนจินนั้นนะครับก็ยังมีปริศนาเล็กๆอยู่ แบบเราจะมองว่าเขาลางสังหรณ์ดีก็ได้แหละ แต่แบบว่าพี่แกเนี่ยจะไปเดินเล่นในเขตต้องห้าม ในวันที่รูโดตกลงมาพอดีได้ไง แบบเรายังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าในวันอื่นๆเนี่ยพี่แกเนี่ยจะไปเตร็ดเตร่แถวนั้น คือมันก็น่าสงสัยระดับหนึ่งแหละ แต่ตอนไปในเมืองแคนวาสทาวน์นะครับเมืองแห่งศิลปะและอิสระ เราก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่กอบนะครับผู้เป็นนักปลุกเสกประจำเมืองเนี่ยก็ได้ไปหวันเพราะตัวเขาเนี่ยออกไปวาดรูปในเขตต้องห้าม แล้วก็ได้ถอดหน้ากากจึงทำให้ร่างกายเนี่ยปนเปื้อนแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด มันจึงเป็นไปได้นะครับที่เอนจินเนี่ยจะไปนั่งเหม่อมองขยะตกลงมาเฉยๆ แล้วก็บังเอิญเจอกับรูโด เพราะเอาจริงๆนะ พี่แกก็ดูเป็นคนที่ไม่มีลับลมคมใน ผมก็เลยปล่อยผ่านความสงสัยนี้ไปก่อน แม้ว่าตอนตอบคำถามเซมิลพี่แกจะดูตัดบทยังไงชอบกล และจุดน่าสงสัยอีกอย่างนะครับนั่นก็คือในกระเป๋าของเขาที่เขานั้นพยายามจะใช้มันในยามฉุกเฉินตอนที่นักเก็บกวาดเนี่ยกำลังเข้าตาจน ซึ่งมันจะเป็นไอเทมแบบไหนกันนะ ที่เขาต้องปิดบังไว้กับทุกคน และไม่ฉุกเฉินจริง ๆ เขาจะไม่เอามาใช้ ซึ่ง ถ้าให้ผมเดานะครับมันอาจจะเป็นของเก่าจากผู้มีพระคุณก็ได้ เขาก็เลยต้องใช้ในตอนที่มันสำคัญจริงๆ แต่ตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้เห็นมัน เพราะว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยมีนักเก็บกวาดคนอื่นนะครับคลี่คลายสถานการณ์ได้ก่อน เลยทำให้เราเนี่ยยังต้องสงสัยกับมันต่อไป ซึ่งสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างเนี่ยก็คือเรื่องชื่อจริงนี่แหละ แบบตัวเขาอาจจะอายก็ได้นะ แบบไหนๆก็อุตส่าห์ตั้งชื่อใหม่ว่าเอ็นจินแบบเท่ๆไปแล้ว จะให้มาเรียกชื่อเก่าก็เขินอยู่ หรือความจริงแล้วชื่อเก่าของเขานะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับอดีต แบบชื่อพี่แกจะเป็นตระกูลไหนก็ได้เลย แต่สำหรับเรื่องนี้ก็คงไม่น่าจะมีน้ำหนักขนาดนั้น ไม่แน่เขาก็อาจจะเป็นลูกศิษย์นะครับของคนที่เกี่ยวข้องกับรูโดก็ได้ เพราะมันนะครับก็ได้เชื่อมโยงกับอีกจุดที่ผมก็ไม่ได้สงสัยเองหรอก แต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาเรื่องรอยสักทั่วตัวของเอนจินมันจะมีจุดตรงกลางตัวครับที่เหมือนวงกลม 3 อัน คือแบบเอ๊สัญลักษณ์ดูคุ้นๆนะครับเนี่ย แต่ผมคิดว่าสัญลักษณ์วงกลม 3 อันมันใครทำก็ได้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม คือแบบเอนจินก็ดูน่าสงสัยแหละ แต่ส่วนใหญ่เวลาเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ย เขาก็จะ react จริงๆ มาช่วยจริงๆ และใส่ความรู้สึกและนึกถึงคนอื่นจริงๆ เลยไม่น่าสงสัยนะครับ เพราะเขาเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ดีสุดๆ แบบคอยดูแลใส่ใจคือใครทำผิดก็มองเขม่นคือถ้าเทียบเอนจินกับคอวัตนะครับว่าใครมีอะไรปิดบังมากมายแค่ไหน คือบาร์ของคอวัตเนี่ยดูสูงกว่าเยอะ แน่นอนนะว่าไม่เท่าทำสิ อันนี้ดูไม่ออกจริง ขอบคุณอาจารย์ที่เฉลย ประวัติและความน่าสงสัยในตัวเอนจินเนี่ยก็คงจะมีเท่านี้แหละ งั้นเราไปปิดท้ายที่ความสามารถของเขากัน โดยความสามารถของเอนจินนะครับผมว่าเราสามารถเรียกเขาว่าเป็นนักเก็บกวาดอันดับต้นๆได้เลยนะ เพราะตัวเขาเนี่ยสามารถกำจัดฮันจูได้อย่างรวดเร็ว อย่างในตอนแรกที่เจอกับรูโดนะครับ แถมเขาเนี่ยยังมีไหวพริบและการตัดสินใจที่เฉียบขาดในสถานการณ์ที่คับขัน ซึ่งจิงกิของเขาเนี่ยก็คือ Umbreaker ร่มที่มีสภาพผุพังนะครับที่เห็นก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยใช้งานมันมาอย่างยาวนาน ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้ที่มาของมัน แต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับผู้มีพระคุณแหละ โดยเมื่อเปิดใช้งานนะครับร่มของเขาก็จะขยายใหญ่ พร้อมกับมีหนามแหลมตรงบริเวณคอ โดยเขานะครับก็ใช้ร่มคันนี้ในการปราบฮันจู ด้วยสารพัดวิธี ทั้งปั่นเป็นเครื่องซักผ้า ฟาดโจมตี หรือจะเป็นท่าพิเศษต่างๆนะครับที่เขาเนี่ยตั้งชื่อให้ก็มีเหมือนกัน ทั้งผ่าแปดซี่อ้าวท่าอื่นๆไม่ได้ตั้งชื่อนี่หว่า แบบเอาไปเจาะเป็นสว่านหมุนควงคือเรียกว่าเขาทำมันสารพัดมากๆ แบบเอนจินนะครับใช้กระบวนท่าในการต่อสู้อย่างหลากหลายมากมาย ในการต่อสู้และแก้ไขปัญหา อันนี้นะฮะนับรวมทั้งสู้กับคนและฮันจูนะ ซึ่งผมมองว่ามันน่าเสียดายนิดหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเอนจินยังไม่ค่อยได้โชว์อะไรมากมาย fight หลักๆของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่มีเลยด้วย คือโชว์หล่อซัดกับฮันจูตอนเปิด และที่เหลือเนี่ยก็เป็นคนคอย support และช่วยคนอื่น เข้าใจแหละแค่พี่เป็นผู้เชื่อมโยงทุกคนเนี่ยแค่นี้ก็เท่ชิบหายแล้วพี่ โดยเฉพาะตอนเอาผมลง ไม่ได้มีแค่ลิฟต์แล้วที่เอาผมลงมีเอนจินด้วย แถมนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยังใช้ประโยชน์จากร่มของเขาได้อย่างหลากหลายมากๆ ทั้งเอาไปนั่งเป็นเรือนะครับในยามฉุกเฉิน เอาไปกันแบบปกตินะครับเพื่อกันขยะหล่นใส่กางเป็นร่มชูชีพเวลาตกจากที่สูง และกางให้มันโดดเด่นสะดุดตา เพื่อที่จะเชื่อมโยงทุกคนเรียกได้ว่าเป็นคนที่เข้าใจจิงกิของตัวเอง และใช้ประโยชน์จากมันได้ถึงขีดสุดจริง ๆสำหรับหัวหน้าทีมอาคุตะผู้นี้ คือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านมากๆ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีจริงๆ และนี่นะฮะก็คือข้อมูลประวัติและความสามารถของเอ็นจินจอมกวนบาทาแห่งนักเก็บกวาด ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใดนะครับ คอมเมนต์แก้ให้ผมได้เลยนะ สุดท้ายคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ แบบมานำเสนอเอ็นจินพร้อมกับพูดความสงสัยในตัวเขา ซึ่งเขาน่าสงสัยหรือไม่ คอมเมนต์บอกได้เหมือนกัน คือตอนผมอ่านนะครับไม่ได้นึกสงสัยเอ็นจินเลยนะ แต่พอมีคนให้เอ๊ะเท่านั้นแหละ ผมเอ๊ะยาว สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามามากๆนะฮะ คลิป Exclusive ก็คือเบื้องหลังของคลิป IG The Wit เตรียมปล่อยเร็วๆนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย